นี่ก็คือปลาตะมะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือปลาหมูสีแก้มแดงแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปนี้ทุกคนสังเกตเห็นนี่ไหมครับ มันก็คือฉมวกที่มีความเล็กจิ๋วมากๆมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่ฉมวกเล็กจิ๋วขนาดนี้มันจะไม่สามารถทะลุทะลวงปลาที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ได้เนื่องด้วยประสบการณ์การต่อของผมที่มีอย่างโชคโชนผมได้รู้ทันทีเลยว่าผมต้องทำอย่างไร หลายๆท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรมันก็คือคลิปที่ผมดำน้ำยิงปลาในตอนกลางคืนโดยใช้ฉมวกที่มีความเล็กจิ๋วมากๆแต่กลับกันที่จำนวนปลาที่ได้นั้นมันเยอะมากๆเลยนะครับเรียกซะว่าเป็นกองเลยก็ว่าได้นะคลิปในวันนี้จะเป็นเช่นไรนั้นพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังค่ำคืนอันแสนยาวนานนี้กันไปพร้อมกันเลยนะครับกลับมาในยามเย็นของคลิปวันนี้นะครับก็ได้ปลาของวันนี้ขึ้นมาก็มาทำขายนะครับแล้วก็มาแพ็คส่งกันนะครับและนี่ก็คือฉมวกที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือฉมวกที่มีความเล็กจิ๋วมากๆความยาวเพียงแค่สามสิบเก้าเซนติเมตรเองนะครับหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปทางนี้ได้เลยนะครับมีขนาดกี่เซนก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะผมได้มาฟรีนะจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ทะเล ที่หาดถ้ำธงอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรก็หมายเดิมจากหมายที่แล้วเลยนะครับเป็นหมายที่ลงในคลิปนี้เลยนะลงกลางวันเสร็จกลางคืนมาซ้ำต่อเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะเป็นช่วงน้ำเสียนะครับปลามันก็จะมาออกันตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแหมเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีจริงๆเลยนะครับตัดภาพมาเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่โคตรแห้งเลยนะครับทั้งเดือนได้ออกยิงปลาไปแค่วันเดียวเองนะออกเรือมาได้แป๊บหนึ่งนะครับเจอเด็กเวรสองตัวมันว่ายน้ำอยู่นะครับผมก็เลยขับเรือไปดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างเห็นว่ามันได้กุ้งหินหางม่วงตัวใหญ่วะแล้วผมก็เป็นคนจิตใจดีกลัวมันจะเหนื่อยกับการที่ต้องว่ายน้ำล่ากุ้งตัวนี้ไปมาผมจึงขโมยมันมาเพื่อที่จะให้น้องพัดต้มมาม่าแดกในตอนเช้านะจากนั้นพวกเราได้นั่งเรือเดินทางเข้าหมายด้วยความเร็วสูงสามน็อตระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรแต่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับกับการเดินทางจนได้มาถึงหมายที่เรามาดำน้ำสักทีหนึ่งนะครับนี่ขึ้นปืนเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาปลาตัวแรกกับการยิงนัดแรกของปืนกระบอกนี้จะเป็น <coughs> ยังยังยังไม่คุ้นมือสินะเดี๋ยวต้องลองอีกครั้งหนึ่งละก็ได้มาเจอปลาข้างปานนะครับ เอ้ยมันไม่ยากว่ะค่ำคืนนี้สนุกแน่ๆเลยการลงน้ำครั้งแรกของผมที่ลงมานี่นะครับผมใช้ยางไปแค่สองเส้นนะครับเพราะผมคิดว่ายางสองเส้นมันก็น่าจะยิงปลาเข้าแล้วนะจากนั้นก็ได้มาเจอปลากระบอกแต่ว่ามันตัวน้อยเกินไป ก็ปล่อยมันไปนะครับในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในถ้ำ ตามหน้าผานะครับมุดเข้าไปลึกเลยนะครับเห็นมันน้ำใสดีนะก็เลยเข้ามาดูเฉยๆนะครับเผื่อจะเจอปลากระพงแดงนะเพราะปกติชอบเจอปลากระพงแดงที่อยู่ตามซอกหินอย่างนี้นะครับ นั่นไงพูดจะไปทันขาดคำก็โผล่หน้ามามองซะละผมก็ไม่รอช้าที่จะหยิบฉมวกคู่ใจของผมออกมาและได้ดำดิ่งไปหามันเรียกว่าดำดิ่งไม่ได้นะครับเพราะน้ำตื้นมากนะครับแค่แหย่ปืนลงไปแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับโดนเข้าเต็มๆเลยนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ทะลุนะครับเพราะว่ายางเป็นแค่สองเส้นผมจึงปล่อยฉมวกของผมไปให้ลอยตามปลาไปเลยนะครับเพราะไม่ต้องกลัวมันหายไปนะเพราะว่าถ้ำมันก็แคบอยู่แค่นี้มันจะไปไหนนะจากนั้นผมก็ได้ใช้เวลากอดรัดฟัดเหวี่ยงกับมันไปแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วนะครับนี่ก็คือปลากระพงแดงเขี้ยวน้ำหนัก สองจุดสาม กิโลกรัมได้ได้เดียวก่อนมันมีบุรุษท่านหนึ่งได้ไม่เชื่อมั่นในคำพูดของเทพถ้านั้นมึงก็แหกตาดูซะนะในทุกๆครั้งที่ผมได้บอกน้ำหนักปลาในคลิปอ่ะผมพูดตามความจริงไปนะครับผมเปิดดูรูปพร้อมกับตัดคลิปไปด้วยตลอดเลยนะเอาล่ะช่างมันเถอะกลับมาในคลิปกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นปลาเหลืองญี่ปุ่นผมก็ได้เล็งเข้าไปด้วยความมั่นใจ เป็นไงผมคิดว่าปืนกระบอกนี้มันน่าจะสื่อสารกับผมได้นะถึงได้ใช้ยิงไม่กี่ครั้งนี้ก็ถือว่าแม่นชิบหายเลยที่พูดมาทั้งหมดนั้นผมไม่ได้คิดว่าผมเบียวแต่ผมคิดว่าผมอาจจะเป็นหนึ่งเดียวกับฉมวกต่างหากล่ะถ้าไม่เชื่อนั้นก็ดูนี่ อันนี้ผมไม่ได้ยิงพลาดไปนะครับแต่ปลามันเร็วเหนือแสงต่างหากล่ะผ่านไปอีกไม่นานนักผมก็ได้มาเจอกับปลากระพงแดงเจ้าประจำนะครับก็มาเจอในถ้ำเหมือนเดิม แหมปลาตัวนี้กว่าจะหยุดให้ยิงนะครับใช้เวลานานพอสมควรเลยนะได้มาแล้วนะครับนี่ก็คือปลากระพงแดงเขี้ยวอีกหนึ่งตัวน้ำหนัก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมอันนี้ไม่เจอปลาอะไรวะเนี่ยเห็นแต่หางโผล่มาอ๋อปลาข้างปานนะครับก็ได้ไปอีกหนึ่งแต้มหลังจากที่ผมได้ยิงปลาข้างปานแล้วก็ได้ปลดออกมาเสร็จนะครับผมก็ได้ดำมาเจอกับหมึกกระดองนะครับมันว่ายอยู่กลางทรายเลยนะผมก็ไม่รอช้าที่ดำลงมาหยิบมันเอาขึ้นมาดู แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กเกินไปนะ อันนี้ก็ได้มาเจอปลาข้างปานอีกแล้วนะครับมันว่ายหนีผมมาแอบอยู่ข้างหินก้อนนี้นะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเสกลูกศรวิเศษใส่กระหม่อมมันไป และในตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับปลาคุดขาวนะครับ ผมจึงไม่รอช้าที่จะดำน้ำลงไปหามัน และค่อยๆเล็งไปที่กระหม่อมของปลาตัวนี้ เรียบร้อยครับเวลาก็ผ่านไปอีกไม่นานนักผมก็ได้มาเจอกับปลาเหลืองญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้มันน่าจะเป็นแค่ภาพลวงตาเฉยๆนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นี่ก็คือ ปลาเก๋าไม่ใช่นะครับนี่ก็คือปลาปักเป้ายักษ์นะครับ เป็นปลาที่เจอเยอะมากๆเลยนะเห็นมันทีไรนี่นึกว่าปลาเก๋าทุกทีเลยนะครับดูดิและมันชอบอยู่เป็นฝูงด้วยนะครับฝูงละสี่ห้าตัวเงี้ยถ้าเจอมันตอนนั้นมันขุนนี่คิดว่าปลาเก๋ายักษ์เลยนะครับแต่พอว่ายเข้าไปดูใกล้ๆนี่แบบ คุยไอเป้าส่วนนี้ก็จะเป็นปลานกแก้วเป็นปลาที่พบได้มากอีกเช่นกันนะครับในเวลากลางคืนมันชอบนอนอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับแต่เราก็จะไม่ไปแย่งมันหรอกนะครับถึงมันจะเยอะก็ตามแต่แต่มันก็เป็นปลาที่คนค่อนข้างจะอนุรักษ์มันนะครับแต่จริงๆมันก็สามารถจับมากินได้แต่ว่าต้องเป็นขนาดมากกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะครับถ้าถามว่าผมเคยกินไหมผมไม่เคยจับมากินเลยนะครับมีแต่เพื่อนของผมเคยกินนะครับผมเลยถามเพื่อนผมว่ามันอร่อยไหมเพื่อนผมบอกว่ามันไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่คิดจะกินมันเลยนะและที่เห็นอยู่นี่ก็คือปลาตุ๊กกานะครับเป็นปลากระเบนขนาดเล็กที่มันไม่สามารถโตไปมากกว่านี้ได้แล้วนะคนส่วนมากนิยมนำมาย่างแล้วก็มาผัดเผ็ดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบกินนะครับมันมีกลิ่นสาบเฉพาะตัวของปลากระเบนผมเลยไม่ชอบกินปลากระเบนนะครับจากนั้นก็ได้มาเจอกับปลาตามะอีกแล้วนะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็งเข้าไปที่สมองของมัน เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่ก็ได้มาเจอกับปลาข้างปานอีกแล้วนะ แล้วก็เป็นเหลืองญี่ปุ่นข้างปานและก็เหลืองญี่ปุ่นอีกจากนั้นก็ได้ขึ้นเรือนะครับ และก็ได้แกะปลาออกจากเอวนี่ก็คือผลงานที่ผมได้ในรอบแรกนะครับได้กี่ตัววะเนี่ยเป็นพลวงเลยนะครับ เอาละย้ายหมายกันดีกว่านะครับผมก็ได้เปลี่ยนยางจากสองเส้นเป็นสามเส้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้ยิงปลาไม่ค่อยจะเข้าสักเท่าไหร่นะลงน้ำมาก็ได้มาเจอกับปลาเจ้าประจำของผมนั่นก็คือปลาข้างปลานั่นเอง ดำลงมาเจอปลาทุกรอบเลยนะครับดำลงมาครั้งนี้ก็มาเจอกับปลาเหลืองญี่ปุ่น และก็มาเจอปลาข้างปานอีกแล้วนะ ตัวนี้ perfect shot เลยนะครับนิ่งเลยนะครับโดนจุดสมองพอดี จากนั้นก็เป็นการปั๊มเวลโดยการยิงปลาเหลืองไม่ใช่ปลาเหลืองนี่ปลาข้างปานรัวๆกันเลยนะ โซนนี้ก็จะเป็นปลาเก๋าแดงหินนะครับเป็นปลาเก๋าแดงที่ชอบอยู่ตามหิน จิ้มเข้าไป อันนี้เป็นปลาที่สีสวยมากเลยนะครับผมดำต่อไปอีกไม่นานผมก็ได้มาเจอกับซากของปลากุศลาดตัวใหญ่นะครับดูดิ ปากเบ้งเลยนะครับตัวนี้น่าจะไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะแต่เสียดายนะครับมันเจอมาเจอมันช้าเกินไปนะมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นกลายเป็นคลิปที่มีกลิ่นเฉยเลยนะ และนี่ผมก็ได้มาเจอกับปลาเหลืองญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับก็ทั้งคืนก็วนอยู่กับปลาเหลืองญี่ปุ่นกับปลาข้างปลานั่นนี่แหละนะ ส่วนตอนนี้น่ะเป็นปลาเก๋าแดงหินอีกแล้วนะครับนี่ค่อยๆว่ายมาจิ้มกระหม่อมมันไป ได้ขึ้นมาอีกแล้วไซส์สวยเลยนะหลังจากที่ผมได้ยิงลูกปลาไปอย่างเมามันทันใดนั่นเองผมก็ได้มาเจอกับปลาเก๋าดอกแดงไซส์ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม แต่ทุกคนสังเกตนี่ให้ดีนะครับยิงปลาเก๋าตัวเล็กเสร็จเจอปลาเก๋าตัวใหญ่มันนอนนิ่งอยู่นี่นะครับมันเป็นปลาเก๋าดอกแดงไซส์ สองจุดเก้า กิโลกรัมผมน่ะได้ยิงปลาตัวเมื่อกี้แล้วมันก็วิ่งไปพันหินผมก็ปล่อยปืนทิ้งไว้นี่เลยนะครับแล้วผมก็ขึ้นไป เรียกน้องพัดลงมาย่ำกระหม่อมมันนะแต่นี่ไม่ใช่น้องพัดนะครับนี่น้องพีใช้ปืนจิ๋วเหมือนกันนะครับน้องพัดใช้ปืนกระบอกใหญ่คนเดียวนะก็เรียกน้องพัดมาย่ำกระหม่อมแทนนะครับ ปะเต็มๆเลย จากนั้นผมก็ได้ลงมาปลดปลาที่มันวิ่งไปพันกับใต้ก้อนหินเมื่อครู่นี้นะครับ มันพันอยู่ลึกซะเหลือเกินยังดีไม่ได้พาปืนหายไปนะ ได้ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วน้องพีก็ได้ยิงมาอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นสามตัวพอดีเลยนะ ผมปลดปลาเก๋าตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วผมก็ดำลงมา ยิงปลากระพงแดงตัวน้อยตัวนี้นะครับทุกคนดูนี่ ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่นะครับนี่ก็คือปลาเก๋าดอกแดงไซส์เกือบสิบกิโลกรัมเลยนะรีบขึ้นมากระพริบไฟหาน้องพัดเลยนะครับแล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็พยายามหากันแล้วน้องพีก็ได้ส่องเจอมาแล้วนะครับก็เลยน้องพัดไปตามย่ำกระหม่อมมันนะ นี่นะครับน้องพัดได้ตามลงมาแล้ว จะกดไกลแล้วนะครับ เล็งเข้าไปใกล้ๆและปืนติด safe เฉยเลยนะครับ อดยัดแหมน่าเสียดายมากเลยนะครับปลาเก๋าตัวนี้น่าจะไซส์อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมนะครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นคู่จากตัวเมื่อตอนกลางวันที่พี่มิกยิงไปนะครับพี่มิกยิงตรงนี้ไปตัวหนึ่งนะครับตัวแปดกิโลกรัมนะมันน่าจะมีคู่ก็น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้แหละ ผมก็ทำหน้าที่ของผมโดยการมาตามหาปลาข้างปานเหมือนเดิมหลังจากที่ยิงปลาข้างปานตัวนั้นตื้นไปได้สักพักหนึ่งผมก็ได้เห็นเงาประหลาดใต้ท้องของผมมันก็คือปลากุศลาดตัวใหญ่ ผมก็กระพริบไฟหานพพัฒน์เลยนะครับ นี่ปลากุศลาดอยู่น้ำตื้นมากเลยนะข้างๆหินเลยนะครับ แหมมันเชื่องเชียว เดี๋ยวรอน้องพัดก่อนเมื่อกี้น้องพัดยิงปลาไปอยู่นะครับให้น้องพัดปลดปลาก่อนนะ ในเมื่อน้องพัดพร้อมแล้วผมก็ดำลงมาถ่ายใกล้ๆนี่ก็เป็นปลากุศลาดไซส์ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมโป่ง เนี่ยแล้วผมก็ดำต่อจากที่เดิมไปอีกนิดนึงนะครับผมก็ได้มาเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับอยู่ใต้ก้อนหินก้อนนี้นะ ก็เป็นปลากุศลาดไซส์ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมอีกหนึ่งตัวนะครับไซส์เดียวกันเด๊ะเลยนะทันใดนั้นก็มีปืนปริศนาโผล่มาทางขวามือ เล็งไปที่กระหม่อมของปลาและก็ได้มาอีกหนึ่งตัวที่เห็นอย่างนี้คือการยิงที่ perfect มากเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันทรมานนะครับเพราะมันหลับๆอยู่แล้วมันก็ตายไปเลยโดยที่ไม่ต้องรู้สึกทรมานเลยนะและผมนั้นก็ได้มาเจอกับปลาข้างปานอีกแล้วนะครับ เมื่อครู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นและผมก็ได้มาเจอกับปลากุศลาดอยู่ใต้ก้อนหินนะครับตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็งเข้าไปและเหนี่ยวไกไปอย่างเต็มแรงตัวนี้ก็เป็นปลากุศลาดไซส์ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ นี่ก็จะเป็นปลานกแก้วผมก็ค่อยเล็งเข้าไปใกล้ๆ และก็ได้จากมันไปไม่นานนักก็ได้มาเจอกับปลาสร้อยนกเขาตัวใหญ่ผมจึงได้เหนี่ยวไกเข้าไปเต็มๆแล้วมันก็วิ่งโคตรแรงเลยนะครับแล้วก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นปลาสร้อยนกเขาที่มีขนาดถึง หนึ่งจุดหก กิโลกรัมและนี่ก็ได้มาเจอกับปลาข้างปานอีกแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกเจ็บคอมากๆแล้วนะครับผมยังไม่หายจากอาการไม่สบายนะครับผมเจ็บคอมา สามสี่ วันแล้วนะครับถ้าไม่เจ็บคอนะบอกเลยคลิปนี้ผมลงติดต่อกันติดๆติดๆเลยเนี่ยแบบเสียงเปลี่ยนแบบเป็นเสียงคนละคนเลยนะครับผมว่าจะพากแบบเสียงแปลกๆแล้วแต่ก็มันมันอุบาทเกินไปนั้นไว้ก่อนดีกว่านะเอาละผมไป ซดยาแก้เจ็บคอแป๊บ เอาละผมกลับมาแล้วรู้สึกชุ่มคอขึ้นมาทันทีเลยนะครับและนี่ก็เป็นปลานกแก้ว ที่ผมมาถ่ายมันเล่นอีกเช่นเคยจริงๆผมก็อยากย่ำกระหม่อมมันเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งน่าซ้อมซะเหลือเกินในตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับปลาเก๋าลายนกยุงนะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะจิ้มมันไปแล้วมันก็หลุดไป เพราะว่ายางมันอ่อนแอเกิน ผมก็ได้หยิบมันขึ้นมาแทนนะครับ โอ้ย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 จับตอนไหนจะจับโดนวะเนี่ยโอ้ย นี่มันซิกแซกหลบมือผมว่ะ อืมอืมโอเคจับได้แล้วครับนี่ก็คือปลาเก๋าลายนกยุงนะครับเป็นปลาเก๋าที่ลายสวยมากแล้วก็ตัวนุ่มมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปลาเก๋าแดงหินอีกแล้วนะครับ ค่อยๆเล็งนิ่งๆเลยจึ้ง ไม่โดนสมองซะงั้น สีเป็นปลานีโม่เลยวะ และนี่ผมก็ได้มาเจอกับปลาสร้อยนกเขาอีกแล้วนะครับ ค่อยๆดำเข้าไปใกล้ๆเต็มๆเลยนะครับตัวนี้ perfect shot มากๆเลยนะครับแบบไฟแผลเลยนะ ทุกคนจับตามองคลิปต่อไปนี้ให้ดีนะครับนี่ก็คือปลาเก๋าตัวใหญ่ที่เราเจอกันเมื่อตอนแรกนะครับ มันว่ายมาหาผมอย่างนี้แล้วใครมันจะอดใจไหวว่าแบบมาจ่อหัวซะขนาดนี้อ่ะแบงค์เทาทั้งสองแบงค์อ่ะว่ายอยู่ใต้ท้องใครจะไม่เหนียวไกลใช่ไหมอ่ะแต่ก็ หลุดไปเฉยเลยนะครับสะกิดหัวไปนิดนึงนะก็คือตอนที่ผมเจอเนี่ยน้องพัดกับน้องพีไม่ได้อยู่ใกล้ผมนะครับก็เลยยิงแม่ง ขึ้นเรือดีกว่านะครับนี่ก็คือผลงานรอบที่สองของผมในค่ำคืนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะครับน่าจะเกือบเช้าแล้วนะ ขึ้นมาเอาขึ้นปลาเอาปลาขึ้นมาเก็บแล้วก็ได้ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือปลาเก๋าตุ๊กแกนะครับเป็นปลาเก๋าที่ผมปกติแล้วผมจะไม่ค่อยสนใจมันเลยนะแต่ว่าวันนี้นะผมถือฉมวกที่เล็กสักขนาดนี้ผมจะอดใจไหวเลยกับการที่ได้เหนี่ยวไกใส่ปลาตัวน้อยๆอย่างนี้ทุกคนสังเกตไหมครับปลาข้างปลาในตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะกลางวันนี่อยู่เป็นฝูงเยอะมากเลยครับถ้าดูจากคลิปที่แล้วนะแบบมหาศาลเลยจริงๆอะแต่ว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาหากินของมันนะครับมันก็จะกระจายกันอยู่อย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็นปลาข้างปานตัวใหญ่นะครับค่อยๆเล็งจึงโอ้โห perfect shot เกินทุกคนอาจจะคิดว่าปลาข้างปานในคลิปนี้เหมือนจะตัวเล็กนะครับแต่ว่ามันตัวน้ำหนักถึงสี่ขีดถึงเก้าขีดเลยนะครับเฉลี่ยก็คือสามตัวต่อสองกิโลกรัมครับส่วนไอตัวนี้รู้สึกว่าจะแปดขีดนะ อันนี้ผมเล็งปลาอะไรวะเนี่ยอ๋อปลาเก๋าแดงหินนะครับมันหลบอยู่ใต้ก้อนหิน นี่นะครับผมก็เลยเอาปลายปืนไปค้ำกับก้อนหินเพื่อที่จะได้เล็งแบบนิ่งๆนี่ไงทุกคนฟังเสียงหายใจผมดิ รู้สึกทรมานซะเหลือเกินหายใจเข้าแสบจมูกมากเลยแต่ยังดีนะครับที่ช่วงนี้อากาศไม่ดีก็เลยไม่ได้ออกไปยิงปลาเลยนะครับก็เลยเหมือนเป็นการพักผ่อน พักผ่อนก็นานเกินนะเป็นเดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ไปยิงปลาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้องพีนะครับน้องพีได้ยิงปลากุศลาดน้องพีได้เปลี่ยนปืนแล้วนะครับจากที่ใช้ฉมวกจิ๋วเปลี่ยนเป็นการใช้ฉมวกอัดลมแทนแล้วนะอันนี้ผมก็ได้มาเจอกับปลาตะมะอยู่นิ่งๆอย่างนี้ผมไม่พลาดอย่างแน่ แล้วแม่งเป็นอย่างนี้ทั้งคืนนะทุกคนผมจะยิงปลาตามะแล้วมันพุ่งไปก่อนแบบเสี้ยววิที่ผมจะกดไกลอ่ะทุกรอบเลยเว้ยอันนี้ก็เป็นปลาเก๋าแดงหินเออไม่ใช่นี่หว่ากุศลาดนี่หว่า นี่นะครับก็คือปลากุศลาดไซส์ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวปลาข้างปานกันอีกแล้วนะ ในขณะที่ผมกำลังตามปลาสร้อยนกเขาตัวนี้อยู่นั้นทุกคนสังเกตมุมบนทางขวามือให้ดีนะครับมีเงาขาวๆว่ายผ่านหัวผมไป มันก็คือปลาสากเหลืองนะครับแต่ผมมองไม่เห็นนะในคลิปนี้ที่มองไม่เห็นก็เพราะว่าผมใช้สมองในการโฟกัสปลาตัวนี้มากเลยนะครับก็เลยไม่เห็นปลารอบๆนะและนี่ก็เป็นปลาเหลืองญี่ปุ่นตัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นปลาสร้อยนกเขาตัวเล็ก และก็ได้มาเจอกับปลาตามะอีกแล้วนะครับ หลังจากที่พลาดมันไปหลายตัว ตัวนี้แหละต้องไม่พลาดนะครับ ผมน่ะค่อยๆว่ายเข้าไปใกล้ๆมัน มันอยู่ริมตลิ่งเลยนะครับ ก็มีลูกปลาเยอะแยะมากเลยนะครับ เพราะว่าลูกปลาพวกนี้มันขึ้นมาหาน้ำที่ดีนะครับ น้ำเสียมันอยู่ด้านล่างนะครับ มันก็เลยทำให้ปลาขึ้นมาอยู่ผิวน้ำอย่างนี้กัน เต็มหมดเลยนะครับ ทั้งปลาสวยงามทั้งปลาเล็กปลาน้อยนะ อันนี้ผมก็ได้ยิงปลาตามะตัวนี้ และผมก็รู้ในทันทีเลยครับว่าผมยิงเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับ แต่มันก็ไม่ว่ายหนีนะครับ ผมก็ หยิบฉมวกผมขึ้นมา ทำเป็นค้อนตีตะปูเลยนะครับ ก็เลยทำการตอกเข้าไป เอาละตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทะลุแล้วนะครับ เพราะว่าตอกลงไปมันกระแทกกับหินข้างล่างแล้วนะ และผมก็ได้ค่อยๆหยิบมันขึ้นมา และก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปลาตามะไซส์ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเลยนะครับ จากนั้นผมก็ได้มาเจอกับปลา ข้างปานอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าแล้วนะครับ จากท้องฟ้าที่เคยสีดำสนิท มันก็ค่อยเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสีที่เริ่มสว่างขึ้นสว่างขึ้น พอมันรู้ว่าท้องฟ้าเริ่มจะสว่างแล้ว มันก็ได้ออกมาจากรูเพื่อที่จะมาตามหาอาหารกิน โดยมันเองก็ไม่รู้เลยว่ามันโดนจับตามองโดยเทพอยู่ ผมรู้อยู่แล้วว่าปืนกระบอกนี้ไม่สามารถยิงปลาตัวนี้ให้ทะลุได้ ผมจึงค่อยเล็งไปที่ลูกตา และกดไกลเข้าไป แต่ถ้าว่าจุดที่ผมเล็งนั้นมันก็ไม่ได้โดน มันไปโดนแก้มแทนนะครับ แต่ก็ถือว่าในโชคร้ายก็ยังมีโชคดีที่ผมยิงเข้าไปและเงี่ยงมันกลางพอดี ทำให้ปลาตัวนี้ได้เสร็จอยู่ในมือเทพนั่นเองนะ ปลากุศลาตัวนี้ก็น้ำหนัก สองจุดสอง กิโลกรัมเลยนะครับ และผมก็ได้ขึ้นเรือกันนะครับ ผมปลดปลาเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ว่ายมาที่เรือเลยนะ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าผมใช้ไฟฉายอะไรในการดำน้ำยิงปลาในคลิปนี้ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่ผมสั่งมาใช้นะครับ อยากแนะนำก็คืออยากให้สั่งไฟฉายเปล่าๆมาอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาถ่านมา แล้วก็สั่งถ่านแยกมานะครับ อีกลิงก์หนึ่งนะ เพราะว่าถ่านก้อนนี้เนี่ยบอกเลยว่าถึกทนมากนะครับ ก้อนเดียวอยู่ได้ทั้งคืนเลยนะ ที่ผมใช้นี่ก็คือผมเปิดความสว่างล็อกที่สองเลยนะครับ ปกติถ้าเปิดล็อกที่สองล็อกที่สามเนี่ยจะอยู่ได้เพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้นี่คือเปิดได้ยันหว่างอะไฟฉายนี้มันกินแบตน้อยมากนะครับ บวกกับถ่านไฟฉายนี้ที่มันอึดถึกทนมาก บอกเลยว่าคอมโบนี้โคตรดีนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือปลารอบสุดท้ายที่ผมยิงได้นะครับ ก็หลายตัวเลยนะครับในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เปิดกล้องแล้วก็ยิงปลานะครับ ส่วนมากผมจะเจอปลาผมก็ยิงเลยนะครับ โดยที่ไม่เปิดกล้องนะ เพราะว่าหนาวนะครับ ไม่อยากยกแขนออกจากข้างลำตัวเพื่อที่จะมาเปิดกล้องนะครับ มันจะน้ำไหลเข้าในตัวแล้วมันจะหนาวอะ ไม่ใช่จะหนาวดิ ต้องเรียกว่าหนาวมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็มาส่งน้องนิกนะครับ ตอนเวลาหกโมงเช้าเพราะว่าวันนี้น้องเขามีทัวร์นะครับ เป็นสตาฟเรือทัวร์นะ มาส่งเสร็จแล้วพวกเราก็ได้ออกกันต่อเลยนะครับ ไปซ้ำหมายที่เราดำกันเมื่อคืนเลยนะ ในตอนนี้ผมจะบอกว่าผมหนาวแบบว่าหนาวจะตายเลยนะครับ หนาวจะตายให้ได้อย่างเดียวเลยแบบโคตรทรมานเลยนะครับในช่วงเช้าเนี่ย ผมได้นอนซุกอยู่ข้างแคมเรือเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอากระสอบคลุมไว้นะ เอาแล้วตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหมาย เดิมที่ดำเมื่อคืนกันแล้วนะครับ ผมก็จะลงไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะดูว่ามีปลาหรือเปล่า ถ้ามันมีปลาแล้วก็ย้ายดีกว่า ลงมาปุ๊บนะครับ ผมก็ได้มาเจอหมึกกระดองนะครับ เจอหมึกกระดองทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ มันพลางตัวได้ดีมาก ผมจะลงมาจับมันด้วยมือเปล่า แต่มันก็ไวซะเหลือเกิน ผมเองก็ไม่รอช้าที่จะหยิบฉมวกคู่ใจของผมออกมา ฉมวกกระบอกนี้เป็นฉมวกอัดลมที่มีความยาวถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร แกไม่รอดแน่ ค่อยเล็งเข้าไปนะครับ อย่าให้อยู่ตรงหินนะ อยู่ตรงหินนี้ลูกดอกพังได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้จับดีๆไม่ให้จับใช่ไหม โดนยิงไปสิ เย่ได้มาแล้วนะครับหมึกเครื่องดีเซล ผมก็ได้ดำหมายนี้ต่อไปอีกสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่เจอปลาอะไรเลยนะครับ ไม่เจอแต่ปลาน้อยๆผมก็เลยย้ายมาที่ถ้ำธงแทนนะครับ ตรงเขาถ้ำธงอะนะ ก็ได้มาเจอกับปลาเก๋าตัวน้อยๆนะครับ ก็ซักโป๊ะแล้วกันนะ เต็มๆเลยนะครับ และที่นี่ก็คือเขาถ้ำธงนะครับ ก็เป็นตรงที่จอดเรือนั่นแหละนะ เอ้ยผมจะบอกว่าหมายนี้เป็นหมายที่ผมหัดดำแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่ป สี่ ป ห้า ละมั้ง ถือฉมวกโง่ๆนะครับ เป็นเหล็กเส้นหนึ่งมัดกับยางเส้นหนึ่งนะครับ มาหายิงหมึกกระดองเล่นนะ แต่ก็ไม่ได้ออกมาลึกขนาดนี้หรอกนะครับ อยู่แค่น้ำตื้นๆนะครับ น้ำสักเมตรสองเมตรเงี้ยนะ และนี่ผมก็ได้มาเจอกับปลากุศลาดนะครับ ผมก็ไม่รอช้าที่จะเล็งเข้าไป และเหนี่ยวไกโป้ง โดนเต็มๆเลยนะครับ ยิงโคตรไกลเลยนะ ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นปลากุศลาดไซส์ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมนะครับ และก็ยังเป็นปลาแต้มสุดท้ายของผมในวันนี้ด้วยนะ และพวกเราก็ได้ขนของนั่งเรือกลับฝั่งเก็บของขนของ และก็กลับมาถึงบ้านนี่คือผลงานของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นปลาเหลืองญี่ปุ่น และก็ปลาข้างปลารู้สึกว่าได้ ยี่สิบ กว่ากิโลกรัมเลยนะครับ ปลาข้างปลาเนี่ย และนี่ก็เป็นผลงานรวมทั้งหมดของวันนี้นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมขายปลาได้ทั้งหมดกี่บาท ขายปลาได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ หักค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่น
และ
แล้วหารกันก็ตกคนละ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานู่นนะครับ ส่วนตอนนี้นี่ขอผู้ใจบุญโดเนทค่าผ่าตัดให้ผมหน่อยนะ